สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูบทสัมภาษณ์หนึ่งบทของตลิศอีกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราคงได้เห็นผ่านทวิตเตอร์กันบ้างนะครับ เกี่ยวกับคุณ hedi slimane นะครับ อันนี้ถ้าสำเนียงผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณ hedi slimane เนี่ยเขาเป็นผู้อำนวยการครีเอทีฟของ Celine นะครับ แล้วเขาก็เป็นคนแต่งตัวให้ลิซ่านะครับ มือโปรระดับพระกาฬขนาดนี้มาแต่งตัวให้เนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องยิ่งใหญ่ในวงการแฟชั่นเลยนะครับ และนอกจากที่เขาลงมือแต่งตัวให้ตลิศนะครับ ภาพเซตที่ผมจะขึ้นให้ดูหลังจากนี้คือฝีมือการถ่ายภาพของคุณ hedi slimane ทั้งหมดนะครับ ต้องบอกเลยว่าเขามีความสามารถหลาย ๆ มุมจริง ๆ แล้วตลิศก็เป็นแบบที่เท่มากจริง ๆ นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูภาพที่ผมขึ้นให้ดูไปเรื่อย ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบทสัมภาษณ์ของน้องนะครับที่พูดถึงเรื่องราวนี้นะครับอ่ะน้องก็ให้สัมภาษณ์ไว้กับนิตยสาร Vogue นะครับ โดยน้องบอกว่า Celine เนี่ยเป็นแบรนด์แฟชั่นระดับตำนานที่หาใครเทียบได้ยาก และคุณ hedi slimane เนี่ยก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายครีเอทีฟเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากมายหลายอย่างนะครับ น้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ตั้งแต่การออกแบบเสื้อผ้าไปจนถึงการถ่ายภาพเลยนะครับ เขาได้สร้างสิ่งที่หายากเหลือเชื่อนะ และเป็นที่ปรารถนาของคนทั่วไปผ่านวิสัยทัศน์ของเขาอยู่เสมอนะครับ ทั้งตัวน้องเองเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจจากผลงานของเขาเช่นกัน และแน่นอนว่านับเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่น้องได้ร่วมมือกับเขาในฐานะ brand ambassador คนแรกของ Celine นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สึกของลิซ่าและลิสามโนบาลนะครับ ศิลปินจากวง Blackpink นั่นเอง อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่เธอเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้หลังจากที่เธอได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador ของ Celine นะครับ เดี๋ยวพาไปดู Q&A เล็กน้อยนะครับอ่ะเป็นคำถามนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ทาง Celine เนี่ยเขาก็ถามน้องว่าทุกครั้งที่คุณสวมใส่เสื้อผ้าของ Celine เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกยังไงนะครับ น้องก็ตอบว่าก่อนอื่นเลยต้องขอชมว่าเสื้อผ้า Celine เนี่ยใส่สบายมากจริงๆนะครับ แล้วมันก็สบายซะยิ่งกว่าสบายซะอีก เสื้อผ้าเหล่านั้นเนี่ยพอดีกับตัวฉันมาก ฉันแทบไม่ต้องปรับขนาดหรือแก้อะไรเลยแม้แต่น้อย ทุกอย่างมันลงตัวมากๆ กระทั่งที่บางครั้งรู้สึกว่าเหมือนกำลังเดินอยู่บนรันเวย์ Celine เลยนะครับนี่ก็เป็นคำตอบของน้องนะครับไปดู Q&A อีกหนึ่งข้อครับ ทาง Celine เขาก็ถามน้องว่า แล้วสำหรับตัวลิซ่าเนี่ยชอบเสื้อผ้าหรือว่าไอเทมชิ้นไหนจาก Celine บ้าง ที่มีดีไซน์รูปร่างและ silhouette แบบไหนเป็นพิเศษไหม น้องก็บอกว่าสำหรับตัวน้องแล้วเนี่ยน้องประทับใจกระโปรงนะครับ กระโปรงบานยาวถึงเข่า แล้วก็กางเกงยีนทรง bootcut นะครับ แล้วก็เสื้อเชิ้ตคอโบสีอ่อน น้องบอกว่ามันนับเป็นผลงานที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Celine อยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกางเกงยีนเนี่ยทำให้ขาของน้องดูยาวขึ้นนะครับ น้องก็บอกใส่แล้วมันดูสูงขึ้นนะ แล้วก็ใส่ค่อนข้างบ่อยด้วย หรือแม้แต่กระโปรงบานที่น้องมองว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมคลาสสิกที่ควรมีติดตู้เสื้อผ้าไว้เลยนะครับ โดยน้องไม่คิดเลยว่ามันจะทำให้ดูล้าสมัยตรงไหนนะครับ น้องก็บอกว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันโบราณหรือล้าสมัยเลยนะครับ รวมไปถึงเสื้อคอโบ อันนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่น้องรักมากๆในบรรดาชิ้นสุดโปรดของน้องนะครับ น้องบอกว่ามันสามารถ styling ได้หลายรูปแบบนะครับ matching ได้เยอะ แล้วก็แค่คุณได้ลองปลดพันธนาการของปกโบออกเนี่ยสไตล์ทั้งหมดของคุณก็จะเปลี่ยนไปทันทีและลุคของคุณก็ยังคงชิคเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวนะครับ ก็เอา Q&A มาฝากเพียงเล็กน้อยนะครับถ้าใครอยากดูบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ Vogue Thailand นะครับ ก็จะมี Q&A หลาย ๆ ข้อที่ทางเซรีนเขาถามน้องลิศไว้นะครับ วันนี้ก็คัดมาเล็ก ๆ น้อย ๆ มาฝากกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ